สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับดักหนูคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าจะเป็นท่อ PVC ครับผม นี่ครับ ซึ่งผมตัดไว้แล้วครับ 15 เซนครับผม 15 เซนครับผม ประมาณครับ 15 เซนติเมตรเนาะครับ แล้วก็อุปกรณ์เราก็จะมีเชือกครับ เชือกแล้วก็ไม้ครับผม เป็นไม้ ไม้แล้วก็พวกเครื่องมือ <laughs> นะครับ เครื่องทุ่นแรงครับ ประมาณครับ ลูกหมูครับผม ลูกหมูสำหรับมาตัดท่อนะครับเนาะ ตัดท่อครับ พี่น้อง ตัดท่อ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการในการเฮ็ดเลยครับ ง่ายๆครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เฮ็ดแบบง่ายๆคือกันครับ แต่ใช้ได้ผลครับพี่น้อง เบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยครับ ครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราก็ตัดท่อเนาะครับ แล้วก็บากตรงนี้ครับ เพื่อเราจะได้ใส่เชือกครับพี่น้อง เชือกเข้าในร่อง เจาะฮูนี่ครับ หนึ่ง สอง นะครับ เจาะสองฮูครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ สองฮู กะว่าให้มันตรงกับตัวนี้ครับ สองฮูครับพี่น้อง เพราะเราจะได้ใส่เชือกครับ นี่ครับ เจาะฮูเนาะ ฮูหนึ่งพี่น้อง เนี่ย ความห่างมันก็ประมาณนี้แหละครับ นี่พี่น้อง 3 เซนครับ ประมาณ 3 เซนได้บ่ นี่ครับ 3 เซนครับผม 3 เซนครับ ให้มันพอดีกับเชือกเฮาครับผม เชือกเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง เชือกเฮาจะเป็นเบอร์ 15 ครับผม เชือกเบอร์ 15 นี่ครับ สอดเชือกเข้ามาเนาะครับ ตอนเฮาก็สอดเชือกเลยพี่น้อง เฮ็ดแบบด้วงนะครับ แต่ว่ากลไกของเฮาจะง่ายกว่าด้วงครับผม เฮ็ดง่ายกว่า พี่น้อง เฮ็ดง่ายกว่าตัวด้วงเนาะครับเนาะ ด้วงที่เพิ่นพากันเฮ็ดดีๆ พี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตมัดก่อนครับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนนำกันต่อไปครับ นะครับพี่น้อง เมื่อเฮาเจาะฮูเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เดี๋ยววัดจากนี้มานี่ 6 เซนครับผม แล้วก็ตัดครับ แล้วก็จะบากเข้ามานี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ บากนั้นได้อันนี้เนาะครับ ลักษณะนี้เนาะครับ นี่ฮูครับ แล้วก็ปาดตรงนี้ครับ ฮูสองฮูครับผม แล้วก็ปาดตรงนี้ครับ เห็นเป็นลักษณะนี้ได้พี่น้อง ห่างจากตัวนี้มานี่ 6 เซนครับผม 6 เซน เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนเฮาจะเหลาไม้เนาะครับ มีไม้ เบิ่ง เดี๋ยวผมจะเจาะฮูตรงนี้ก่อนครับพี่น้อง เจาะฮูเนาะ เพื่อเฮาจะเสียบคันพี่น้อง เสียบคัน เจาะฮูด้วยสว่านนี่แหละครับ สว่านเฮาครับ ขออนุญาตเจาะแป๊บนึงครับ นี่ครับพี่น้อง สว่านเจาะฮูครับผม นี่พี่น้อง เจาะฮู ฮูทะแยงลงมาจั่งซี้เนาะครับพี่น้อง ทะแยง เราจะใส่หลักครับผม นี่ ให้มันตรงกันเด้อครับผม ลักษณะเจาะให้ตรงกันครับ เดี๋ยวครับ ที่นี่เราก็จะมาเหลาไม้ครับพี่น้อง เหลาไม้ เหลาไม้เฮ็ดคันนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ ขออนุญาตเหลาแป๊บนึงครับ นี่ครับ เหลา มีขอจั่งซี้เด้อพี่น้อง ล็อกขอมันไว้พร้อม ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เราจะซุบเข้าไปตรงที่เราเจาะครับผม เราก็บาก เพื่อจะทำเป็นบักเนาะพี่น้อง บ่ให้มันหลุดลงไปครับ นี่ครับ ขางสองข้างนะครับ นี่ครับ อุ้ย นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเหลาก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ในลักษณะนี้เราก็แหลม แหลม แหลมปลายเนาะ นี่ครับ ก็จะไว้แต่ปักลงดินครับพี่น้อง แหลมให้มันแหลม แต่ก็แหลมดูๆ หรอกพี่น้อง นี่ครับ ให้เหลาให้พอดีกับตัวฮูนี่เนาะพี่น้อง ฮูนี่ เห็นบ่ กล้องบ่โฟกัสปานใดพี่น้อง นี่ครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ตกแต่งคันตรงนี้เนาะครับ เดี๋ยวมันสิวัดคันให้เบิ่งพี่น้องว่ามันยาวจากตรงนี้ขึ้นมานี่เท่าใด อยู่ที่ 8 เนาะ 80 ครับผม ใหญ่ต่ำ 80 ครับ อันนี้ 84 พี่น้อง 84 ครับ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวผมเหลาตรงนี้ให้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวผมจะใส่นั่นให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไป ต่อมาก็เอาเชือกนะครับ นี่ครับพี่น้อง สอดลงไปเลย สอดลงก่อน แล้วก็สอดขึ้นมาครับ คล้ายกันกับด้วงนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สอดลงไปในฮูนี้ แล้วก็โผล่ขึ้นมานี่ครับ แล้วก็มัดขอดไว้พี่น้อง ขอดไว้ เพราะว่าบ่ให้ปมมันไอ้นั่นเนาะครับเนาะ ไว้ปมเพิ่นจะหลุดเข้าไปข้างใน สว่านตัวนี้เราเอาตะปูสองเฮานี่ก็ได้พี่น้อง มาเจาะนี่ พอดีกับเชือกเขาเลย ตะปูสอง นี่ครับ มัดเป็นปมเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นปม มาเอาเชือกเขาหลุดลงไปนะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นบ่วงอยู่ตรงนี้ครับ เห็นบ่ นี่ครับ ว่ามันจะเป็นบ่วงอยู่นี่เด้ นะครับ สำหรับใส่บ่วงไว้ นี่ครับ เป็นบ่วงอยู่ลักษณะนั้นแหละครับ บ่วง เสื่องบ่วงเนาะครับ ที่เฮาความหมายเฮาปาดตรงนี้คือเสื่องบ่วงไว้ตรงนี้ครับ เพื่อให้บ่วงบ่เสียรูปทรงครับผม เวลาหนูเข้าไปมันก็สิบ่ได้ตำเชือกเฮาหลุดเข้าไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮามาวัดใส่หลักตัวนี้เลยครับ เฮาก็จะใส่หลักเนาะครับ เฮากาตัวนี้ถืกแล้วเฮาก็วัดใส่หลักครับผม ตามตัวนี้เลยครับ ว่าเฮาจะเอามันถึงขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะ มัดใส่หลักเลยครับ จะออกมาเป็นรูปลักษณะนี่นะครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตมัดก่อนครับ พี่น้อง มันจะเป็นเชือกสองเส้นลงมาสิครับ สองเส้น เฮาก็กะว่าเฮาจะมัดตัวนี้กับบ่วงเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เกาะบ่วงเฮา บาดนี้เฮ็ดสลักครับ นี่ไม้พี่น้อง ผมเหลาไว้แล้ว นี่เห็นบ่ครับ เส้นสลัก เดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่ว่าเฮาจะวัดสลักพร้อมครับผม เฮ็ดเป็นสองเส้นครับ วัดมาขนาดนี้ ก่อนเดี๋ยวเฮาจั่งตัดออกก็ได้ ทีหลังก็ได้พี่น้อง ขออนุญาตมัดก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เมื่อเฮาได้สลักมาปุ๊บ มันบ่ เฮาก็มาวัดสลักตัวนี้ เทียบกับตัวทางหน้านี่ก็ได้ครับผม ตัดอย่าให้มันถึงพื้นครับผม ตัดตรงนี้ออกเลย ตัดออกครับ ตัดออก ส่วนเกินออกนะครับ ด้วยมีดโต้เฮานี่แหละครับ มีดปอเฮานี่แหละพี่น้อง ตัดออกเลยครับ ตัดออกเลยครับ สลักมันก็จะเข้ามาอยู่ในลักษณะนี้ เมื่อกอกับทอเฮามันจะห่างพื้นอยู่ประมาณนี้ครับ ห่างพื้นอยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งการมัดเลยครับ แล้วแล้วครับพี่น้อง บางคนมันก็เบิ่งมันก็สิออกแล้ว เพราะว่ามันก็อาจเคยใส่เนาะพี่น้องเนาะ นี่บางคนก็ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดครับ เฮ็ดง่ายครับผม แล้วก็ได้ผลอยู่ครับ เป็นแบบใส่เหยื่อครับ พี่น้อง เวลาขึ้นเสร็จเนาะครับเนาะ เป็นลักษณะนี้ เห็นบ่ครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้ครับผม เวลาหนูเข้าไปเนาะครับ มันก็จะไปตำนี่ก่อนจะถึงเหยื่อเฮาครับ เหยื่อเฮาจะใส่ไว้ข้างในครับผม ใส่ไว้ข้างในเนาะครับพี่น้อง ใส่ไว้ข้างในทีครับ ถ้าหนูเข้าไปก็จะไปแล่นไปตำตัวนี้ก่อนครับ ก่อนจะถึงเหยื่อเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นไล่อยู่ โอ้ กล้องก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ แล่นเข้าไปตำไล่ตัวนี้ครับ ครับ จะดีดครับ ล็อกครับ ล็อกหนูครับผม บ่ให้นั่นเลยครับ คล้ายด้วงนะพี่น้อง แต่ว่ากลไกมันบ่ได้ใส่หลายอย่างคือด้วงเนาะครับเนาะ เฮ็ดง่ายนะพี่น้อง เลยอยากเอามาให้พี่น้องเฮาได้เฮ็ดใส่ลองเบิ่งครับ ใส่เหยื่ออันใดก็ได้ครับพี่น้อง ใส่ข้างใน ใส่ไว้ข้างทาง เดี๋ยวผมจะไปใส่ลองเบิ่งให้เบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้อาจจะบ่ได้ผลนะพี่น้องนะ ต้องเป็นหน้าแล้งครับผม หน้าแล้งเนาะ ช่วงที่หนูอึดเหยื่อนะครับพี่น้อง เอาไปใส่โลดนี่ได้ผลครับผม แต่ว่าช่วงนี้อาจจะบ่ทันได้ได้ผลครับผม ปานใด แต่ว่าก็อาจจะเข้าอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่ได้ผลครับผม เพราะปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นบ่อึดเหยื่อกินครับ นี่ครับ พี่น้อง นำไปใส่เลยครับผม คลิปนี้คือจบส่ำนี้แหละครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ถ้ามีประโยชน์ครับ ถ้ามีประโยชน์ก็เบิ่งแล้วก็นำไปเฮ็ดครับผม ถ้าเกิดประโยชน์แล้วค่อยแชร์ ค่อยกดไลค์เนาะครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ คลิปนี้คือขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ